ร่างพระราชบัญญัติเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกพ.ศ.เสนอเพื่อเป็นการส่งเสริมพื้นที่ที่มีศักยภาพและขีดความสามารถทั้งทางด้านทรัพยากรและศักยภาพของพื้นที่ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือกลุ่มจังหวัดล้านนาตะวันออกประกอบด้วยจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่และจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพและเป็นเมืองหน้าด่านเชื่อมโยงการค้าการนำเข้าการส่งออกมีฐานทรัพยากรธรรมชาติเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญเป็นเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนากิจกรรมทางด้านสังคมเศรษฐกิจหรือด้านอื่นๆที่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศการจัดให้มีการให้บริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จครบวงจรลดอุปสรรคส่งเสริมการประกอบกิจการกำหนดการใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างเหมาะสมกับสภาพและศักยภาพของพื้นที่ให้สอดคล้องกับหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมทั้งเพื่อพัฒนาเมืองให้มีความทันสมัยระดับนานาชาติคณะกรรมการขับเคลื่อนการรับฟังความคิดเห็นวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากร่างกฎหมายที่เสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้มีสิทธิเลือกตั้งสู่ภาคประชาชนลงพื้นที่เปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีผลกระทบและผู้เกี่ยวข้องร่างพระราชบัญญัติเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกพ.ศ.ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่และจังหวัดอุตรดิตถ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่มีประเด็นเพื่อรับฟังความคิดเห็นในประเด็นที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. เห็นด้วยหรือไม่อย่างไรกับการกำหนดให้พื้นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่เป็นเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกและมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง 2. เห็นด้วยหรือไม่อย่างไรกับการกำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกและการกำหนดองค์ประกอบหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการชุดนี้ 3. เห็นด้วยหรือไม่อย่างไรกับการกำหนดให้มีสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกซึ่งมีฐานะเป็นนิติบุคคลเป็นหน่วยงานของรัฐแต่ไม่เป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจและให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นหน่วยธุรการของคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกและการกำหนดให้สำนักงบประมาณมีหน้าที่จัดสรรเงินงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปหรืองบประมาณอื่นใดให้แก่สำนักงานได้โดยตรง 4. เห็นด้วยหรือไม่อย่างไรกับการกำหนดให้มีเขตส่งเสริมพิเศษและอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษเพื่อพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษส่งเสริมให้เกิดกิจการที่เกี่ยวเนื่องส่งเสริมให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ความเชี่ยวชาญจากผู้ประกอบกิจการในเขตส่งเสริมพิเศษสถาบันการศึกษาหรือสถาบันวิจัยที่มีศักยภาพสูง 5. เห็นด้วยหรือไม่อย่างไร กับการกำหนดให้มีกองทุนพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษล้านนาเพื่อเป็นทุนสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ชุมชนและประชาชนที่อยู่ภายในหรือที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออก 6. ปัจจุบันการพัฒนาและการบริหารเชิงพื้นที่ในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่มีปัญหาหรือไม่อย่างไรและการเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะแก้ปัญหาดังกล่าวนั้นได้หรือไม่หากร่างพระราชบัญญัติเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกพ.ศ.ผ่านการพิจารณาจะมีการกำหนดเขตส่งเสริมพิเศษเพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษคือโครงการด้านการพัฒนากิจการหรืออุตสาหกรรมที่คณะกรรมการนโยบายจะประกาศกำหนดซึ่งคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายเป็นรองประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงหัวหน้าส่วนราชการสมาคมผู้ประกอบการภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการโดยให้มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายให้ความเห็นชอบแผนเพื่อการพัฒนาแผนผังการใช้ประโยชน์ในที่ดินการประกาศเขตพื้นที่ส่งเสริมพิเศษอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษเป็นต้นสำหรับหน่วยงานธุรการของคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกกำหนดให้มีสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกซึ่งมีฐานะเป็นนิติบุคคลที่เป็นหน่วยงานของรัฐแต่ไม่เป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจและปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บริหารกองทุนพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกสำหรับกองทุนพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษล้านนามีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นทุนสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ชุมชนและประชาชนที่อยู่ภายในหรือที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกและกำหนดให้สำนักงบประมาณมีหน้าที่จัดสรรเงินงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปหรืองบประมาณอื่นใดให้แก่สำนักงานได้โดยตรงภายใต้เขตพัฒนาพิเศษล้านนาตะวันออกกำหนดให้คณะกรรมการประกาศกำหนดเขตส่งเสริมพิเศษและกำหนดอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษเพื่อพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษด้านใดด้านหนึ่งหรือหลายด้านเพื่อส่งเสริมให้เกิดกิจการที่เกี่ยวเนื่องหรือเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษหรือเพื่อให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ความเชี่ยวชาญจากผู้ประกอบกิจการในเขตส่งเสริมพิเศษนี้
ก็ในส่วนร่างพระราชบัญญัติตัวนี้นะครับ ก็ได้อ่านข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็ได้รับฟังข้อมูลจากเจ้าหน้าที่มาประชาสัมพันธ์เนี่ย โดยส่วนตัวของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็ต้องคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ จะทำให้เกิดการขยายตัวในภาคอุตสาหกรรมเป็นอย่างมาก การค้าขายก็จะคล่องตัว การขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางน้ำหรือแม้กระทั่งทางอากาศเองเนี่ย ก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะสามารถ ตัดสินใจหรือทำอะไร ในเขตเศรษฐกิจ 4 จังหวัดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยิ่งตอนนี้ถ้ามีทางรถไฟด้วยเนี่ยการคมนาคมขนส่งเนี่ยก็จะส่งเสริมในทางที่ดีเกี่ยวกับต้นทุน หรือในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวหรือเรื่องอุตสาหกรรมเนี่ย ในส่วนของสภาอุตสาหกรรมเนี่ย ก็ ยินดีและก็ยืนยันนะครับว่าพระราชบัญญัติตัวนี้ สมควรที่ให้เกิดขึ้นและจะให้ดีเนี่ยเกิดขึ้นในเร็ววันนี้จะได้ยิ่งดีครับ ขอบคุณครับ
ในมุมมองของหอการค้าจังหวัดน่านก็มองว่าการสร้างพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดน่านก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ แล้วก็อยากให้เกิดนะคะ เพราะว่า จังหวัดน่านของเรานี่ส่วนใหญ่แรงงานของเราจะเป็นแรงงานพลัดถิ่น แล้วส่วนใหญ่แรงงานในพื้นที่จะทิ้งยายไว้กับลูก แล้วก็ตัวภรรยาแล้วก็สามีก็จะไปทำงานในต่างจังหวัดที่มีเม็ดเงินมากกว่า ก็เลยทำให้เมืองน่านหลักๆ เลยจะมีแค่คนแก่ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กแค่นี้ค่ะ ซึ่งปัญหาทางด้านยาเสพติดสังคมอะไรมันก็จะตามมาอีกเยอะนะคะ ถ้าเราสามารถดึง พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเข้ามาในจังหวัดน่านได้ ก็จะปลดล็อกหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการค้าการลงทุนนะคะ ทางด้านโลจิสติก ทางด้านการค้าขาย หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวแล้วก็การเกษตร ซึ่งการเกษตรก็สำหรับจังหวัดน่านก็มีความสำคัญมาก พื้นที่เศรษฐกิจของเราส่วนใหญ่ก็พึ่งพาการเกษตร แต่เกษตรของเรายังเป็นเกษตรแบบพื้นฐาน ถ้ามีพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเพิ่มขึ้น การเกษตรของเราก็จะสามารถยกระดับไปเป็นเกษตรอุตสาหกรรมได้ ตัวนี้ก็จะเกิด ดึงเม็ดเงินจากที่อื่นเข้ามา แล้วก็สร้างการลงทุนในจังหวัดน่านได้ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ฟังในที่ประชุมก็ในเรื่องของข้อกำหนดของ BOI ซึ่งจังหวัดน่านบอกเลยว่าเราไม่เคยเข้าถึงในกฎหมายของ BOI เลย ก็ตัวเนี้ยก็จะทำให้ SME ในจังหวัดน่านเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์ในเรื่องของข้อกฎหมายของ BOI ก็ทำให้พวกเรามีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดมากขึ้นนะคะ
ในเบื้องต้นนะคะ ในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยจริงๆได้ยินมานานละ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง มีตัวกฎหมายที่รองรับที่จะผลักดันกันตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยในส่วนตัวเองเนี่ยในภาพรวมเนี่ยดิฉันเห็นด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของ one stop service ในเรื่องของการแก้ปัญหาในข้อติดขัดในเรื่องของกฎหมายแต่ละกฎหมาย แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในแง่ของเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือประเด็น เหรียญมีสองด้านเสมอ ในประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม หรือข้อความห่วงใยเนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายลูกในเรื่องของการระแวดระวังในส่วนของเรื่องของผลกระทบในเชิงลบต่อไปค่ะ
ในหลายๆด้านที่ดูรวมๆแล้วนะครับก็ผมเห็นด้วยนะครับแต่ก็เป็นห่วงใยหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องการจะเก็บภาษีนะครับก็ทราบว่ามีคณะกรรมการนโยบายกำกับดูแลในรายละเอียดอยู่แล้วก็เรื่องของไอ้ต่างด้าวที่จะเข้ามาทำงานระยะยาวก็คือก็เป็นห่วงใยในเรื่องความมั่นคงในอนาคตของประเทศไทยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการสนับสนุนงบประมาณก็อยากจะให้เป็นแบบเสมอภาคนะครับเท่าเทียมกันก็อย่างเช่นแพร่น่านจังหวัดเล็กใช่ไหมครับแล้วก็เชียงรายจังหวัดใหญ่การสนับสนุนงบประมาณควรเสมอภาคเท่าเทียมกันเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ได้สร้างนวัตกรรมนะครับแล้วก็สร้างเอกลักษณ์แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คตัวเองนะครับโดยได้รับการสนับสนุนนอกจากงบส่วนกลางแล้วงบในจังหวัดนะครับงบสนับสนุนจากอบจ.เทศบาลนะครับแล้วก็อบต.ในเขตพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับเพื่อจะมาส่งเสริมให้เป็นเขตพัฒนา พิเศษขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับ ก็ยัง ในสำนักงานของ คณะกรรมการจังหวัดนะฮะผมก็เห็นด้วยนะครับที่ว่ามี เลขาธิการเข้ามาควบคุมดูแลนะครับในการอนุมัติอนุญาต ต่อจากคณะกรรมการใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็ในภาพรวมแล้วก็ผมว่าก็ ยอมรับนะครับแล้วก็เห็นด้วยและสนับสนุนครับผม
เห็นด้วยกับในเรื่องของร่างพรบตัวนี้ที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยเจริญก้าวหน้านะคะแล้วก็สร้างรายได้มากขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีข้อห่วงใยในเรื่องของต่างด้าวด้วยนะคะที่จะเข้ามาอยู่ในเมืองไทยนะคะว่าเขาจะเข้ามาแย่งงานแย่งอาชีพของคนไทยหรือเปล่าแล้วก็ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ด้วยนะคะว่าเขาจะ อยู่จัดเขตโซนยังไงให้เขาอยู่อาศัยแล้วก็ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรในประเทศของเราอะค่ะว่าเขาอาจจะมาแย่งนะคะในเรื่องของประชาชนของเรานะคะเราก็ต้องห่วงใยในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะของประชาชนในพื้นที่ของเราก่อน
ครับผมในนามผมตัวแทนของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่นะครับประธานอุตสาหกรรมก็เห็นด้วยนะครับ เรื่องกฎหมายพิเศษนะฮะเศรษฐกิจพิเศษเพราะว่ามันจะมีผลดีกับเกี่ยวเรื่องการประกอบการของผู้ประกอบการนะครับ โดยปกตินี่ของเรานี่มันจะติดขัดเกี่ยวกับเรื่องการขยายภาคเศรษฐกิจ ภาคเศรษฐกิจสังคมนะฮะแล้วก็ติดขัดเรื่องข้อกฎหมายระเบียบอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะฮะก็เลยทำให้การพัฒนาของทางจังหวัด ทางภาคเศรษฐกิจนี้ไม่เติบโตเท่าที่ควร นะครับ ศักยภาพการ ทำงานหรือศักยภาพการเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันเนี่ยนะถ้าเรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็สามารถลดหย่อนเรื่องกระบวนการอะไรต่างๆนะฮะจะเป็นผลที่ดีมากนะครับส่วนตัวผมนี่เห็นด้วยเลยครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ
ซึ่งในกฎหมายเนี่ยระบุสั้นๆว่าให้เลขาอนุญาตให้แรงงานต่างด้าวสามารถทำงานได้ในตำแหน่งงานนั้นๆเนี่ยก็มีความกังวลว่าในเรื่องของการบริหารจัดการภายหลังจากอนุญาตแล้วเนี่ยนะครับ ควรจะมีนะครับกฎหมายลูกหรือว่า มีมาตรการรองรับ ให้มี ระเบียบขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับเพื่อ ไม่เป็นปัญหาในการปฏิบัติในอนาคตนะครับนอกจากนั้นยังรวมไปถึงเรื่องของ ค่าแรงนะครับค่าแรงขั้นต่ำหรือค่าแรงตามมาตรฐานฝีมือที่มีทางพื้นที่เนี่ยเสนอเข้ามาให้ความเห็นเข้ามาตัวนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำก็เป็นค่าแรงที่ แรงงานทำงานแล้วก็ควรจะได้ค่าแรงขั้นต่ำนะครับตามหลักวิชาการที่เราวางไว้แต่ในกรณีนี้อาจจะเป็นการระบุค่าแรงตามมาตรฐานฝีมือที่แรงงานต่างด้าวที่ทางเลขาธิการของหรือว่าสำนักงานเนี่ยนะครับเห็นว่าควรจำเป็นในเขตพัฒนาพิเศษนี้นะครับก็ควรระบุเป็นค่าแรงตามมาตรฐานฝีมือนะครับซึ่งจะไม่กระทบกับแรงงานต่างด้าวรวมไปถึงการตรวจแรงงานต่างด้าวการตรวจการจ่ายค่าแรงตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญครับส่วนเขตพัฒนาพิเศษเนี่ยผมเชื่อว่าตำแหน่งงานที่ทางเลขาจะอนุมัติเนี่ยต้องเป็นตำแหน่งงานที่เราขาดแคลนและเป็นตำแหน่งงานที่ มีองค์ความรู้หรือมีเทคโนโลยีใหม่ๆในการเข้ามาในพื้นที่นี้ควรจะเป็นตำแหน่งงานที่ เป็นตำแหน่งงานทักษะสูงนะครับซึ่งคนในพื้นที่อาจจะได้ประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือองค์ความรู้ตรงนี้ด้วยก็จะเป็นประโยชน์นะครับครับผม